ครับก็มาดูรอกเปิดเบอร์เช่นเคยนะครับ มา test เจ้า Antares LVDC7 นะครับ มา test shift กันอีกเช่นเคย ตัวนี้สภาพสวยมากแล้วหมุนลื่นมากๆนะครับ ว่าแล้วมาลองทดสอบเสียง shift กันก่อนนะครับ ว่ามันทำงานไหม โอ้ ไกลลิฟเลย หมุนค่อนข้างลื่นเนียนเลยครับ แต่อาจจะมีเสียงมากตามสไตล์รอบสูงนะครับผม เสียงรถค่อนข้างดังนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะครับ ไกลมากสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมหวดได้มันมากอะตัวเนี้ย ถือว่าเป็นรอกที่ผมชอบเลยนะ ตัว LVDC7 เนี่ยเขาเป็นตัว limited นะครับ ยิ่งประกบโซเดียสโอ้โห ยิ่งเข้ากันเลย เคยพูดไปแล้วนะ สปูนแดงเนี้ย นะครับ test ให้มั่นใจว่ามันวิดจริง ๆ นะครับ มันสวยจริง ๆ ตัวนี้ นั่นขึ้นฝั่งเหมือนเดิม โอเคนะครับ มาลุ้นเบอร์รอกเทพในราคาหลักร้อยกันนะครับ กับเจ้า Shimano AntaresDcLv7 ตัว Limited นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเจมส์เบ็ดบินจากค่าย AJ Fox อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาดูรอกรีวิวตัวแรกของปีนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้า Antares LV DC 7 นะครับ เป็นซ้ายรอบ 7 เป็นตัว Limited จากปี 2010 นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นสินค้ามือ 2 แต่สภาพสวยมากๆนะครับ ดังนั้นมาดู สภาพกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมมาแล้วก็ unbox กันเลย ถึงจะเป็นมือ 2 ก็ unbox ได้นะครับผม ออกมาเลยครับคือตัวรอกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงมาดูของอุปกรณ์ที่มันแถมมันก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือนี่ มันมีแค่เอกสารนะครับ พวกไดอะแกรมแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆครับที่เป็นส่วนประกอบนะครับ คือเราไม่ต้องพูดมากคือมันมีกล่องแล้วมันก็มีใบไดอะแกรมนั่นแหละมา ว่าแล้วก็มาดูสภาพรอกกันครับ AntaresDcLv7 นะครับผมตัว Limited นะครับจะเห็นว่าสวยมาก นะครับสวยมากกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นตัว Limited ย้ำอีกแล้วซ้ายรอบ7ที่สำคัญดูความลื่นของมันนะ เป็นไง ลื่นมาก ดู ชิปวีดแสบหูกันเลยทีเดียวได้ยินไหม เดี๋ยวเรื่องชิปเรามี test นอกสถานที่ให้ดูนะครับแต่นี่โหดูความสวยของมันนะครับ รอยขนแมวจะน้อยมากนะครับแทบหาไม่เจอเลยตำหนิใหญ่ๆนะครับ จะมีเดี๋ยวนี้นิดนึงนิดนึงนะครับเป็นรอยสีปูดนิดนึงไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะนิดนึงนะครับ นี่นะครับโดยรวมยังสวยนะผมยังชอบเลยตัวนี้แล้วผมใช้ซ้ายด้วยตอนแรกว่าจะเก็บไว้ใช้เองด้วยซ้ำ บอกยิ่งตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนสปริงในการเปิดฝารอกมาทีเนี้ยมันทำให้สปริงแข็งไปนิดทำให้เปิดยากนะครับก่อนอื่นเราปลดอย่างนี้เนี่ยบอกกันเลยปลดอย่างนี้นะครับนี่มันจะมีรูตรงนี้นะครับให้เรายกขึ้นนะครับ นี่ยกขึ้นฟุ๊บยกให้มันสุดนะครับแล้ว ค่อยบิดลง นี่มันจะแข็งนิดนึงครับแต่มันเปิดได้นะครับก็หมดปรับปกตินะครับผมก็เห็นสวยๆอย่างนี้นะครับ และเจมเปิดให้ลุ้นเพียงเบอร์ละ160 บาทเท่านั้นนะครับสวยๆแค่นี้ยังไม่พอนะจ๊ะจอง4เบอร์และเจมลดเหลือ600 บาทเท่านั้นนะครับลุ้นเลขท้าย2ตัวล่างงวด17มกราคม2562นะครับถือว่าเป็นงวดแรกของปีเลยใครจะรับโชคกันเดี๋ยวมารู้กันนะครับสำหรับลูกค้า YouTube เนี่ยอยากรู้สนใจนะเจมอยากลุ้นเบอร์ทำยังไงนะครับให้ท่านเลื่อนไปตรงคอมเมนต์ YouTube ครับเลื่อนไปล่างสุดเลยเห็นคลิปแล้วเลื่อนล่างสุดจะมีข้อความประมาณว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้าจุดสำคัญนะครับอยู่ตรงที่คำว่างวดนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าตรงกับงวด17มกราคม2562เนี่ยท่านคลิกที่ลิงก์ตัวสีฟ้าปึ้งมันจะเด้งหน้า Facebook ผมกติกาทุกอย่างเลขว่างนู่นนี่นั่นจะมีให้ท่านจองนะครับพูดง่ายๆเลยท่านมี Facebook ท่านสามารถร่วมจองได้นะครับคือทั้งนี้ทั้งนั้นจุดสำคัญเลยต้องดูที่คำว่างวดนะครับอย่างที่ผมพูดตอนนี้คือ17มกรานะครับดูคลิปไม่จบซึ่งบางทีเราเบนคลิปช้าซึ่งงวดนั้นมันผ่านมาแล้วเราดูวันที่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ดูงวดที่ผมเขียนนะครับท่านจะสามารถร่วมลุ้นจองได้โอเคทวนรายการอีกที่เบอร์ละ160นะครับจองครบ4เบอร์ลดเหลือ600นะครับลุ้น Antares LVDC7 ลุ้น2ตัวล่างนะครับงวด17มกราคมลูกค้า YouTube คลิกลิงก์มาลุ้นเบอร์รอกเทพในราคาหลักร้อยกันนะครับสวัสดีครับ